สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม วันสถาปนากรมป่าไม้ครบ แปดสิบสี่ ปี แปดนาฬิกา ณ ศูนย์อบรมอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ พานักเรียนพิทักษ์ป่า ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่จากอุทยานแห่งชาติทั่วประเทศ รวม สิบสาม คน ไปฝึกภาคสนาม ตามหลักสูตรการรักษาป่าสำหรับเจ้าหน้าที่ป่าไม้ สิบหกนาฬิกา นักเรียนพิทักษ์ป่าพากันเตรียมอาหารเย็น บริเวณโรงครัวซึ่งเป็นอาคารไม้ในบริเวณด้านหลังอาคารศูนย์ สิบแปดนาฬิกา ชายคนหนึ่งซึ่งแต่งกายคล้ายเจ้าหน้าที่มาลาเรีย สะพายกระเป๋ายาสีเขียว เดินเข้ามาที่ศูนย์เพื่อถามหา วิรัตหรือจรูญ เปปะตัง พนักงานสายตรวจประจำศูนย์หินเพลิง ยี่สิบสามนาฬิกา เจ้าหน้าที่ศูนย์และนักเรียนพิทักษ์ป่า สะดุ้งตื่นขึ้นมาด้วยเสียงปืนอาก้า และ อาร์ พี จี ที่ดังเป็นชุดๆ บล็อกตูม บล็อกตูม หลังคาอาคารศูนย์หินเพลิงซึ่งมุงด้วยกระเบื้องพังยุบลงมาทับตัวอาคารที่ก่อด้วยอิฐบล็อกฉาบซีเมนต์ เสียงระเบิดดังติดต่อกันราวฟ้าผ่า เสียงเป่านกหวีดยาวหนึ่งครั้ง เสียงผู้ชายสั่งให้หยุดยิง ชายหญิงตะโกนว่า อย่าต่อสู้ นี่พวกเราทปท มอบตัวเสีย เราไม่ต้องการชีวิตท่าน เราต้องการเสบียงและอาวุธเท่านั้น เสียงตะโกนสั่งดังขึ้น หลังจากหยุดยิงชุดที่สอง สหายเพชรจะให้ทำยังไงต่อไป ชายคนหนึ่งวิ่งเข้ามาถามบุรุษผู้ใช้ปืนจี้ตัวบุญมีไว้ สหายเพชรเป็นชายวัยกลางคน หน้าเข้ม ผิวคล้ำ รูปร่างผอมสูง ความสูงราว หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตร เคลียร์พื้นที่ เก็บเสบียง นำคนเจ็บออกมา หมอ ไปทำแผลให้คนเจ็บด้วย เขาหันไปสั่งบรรดาสมุนด้วยสำเนียงโคราช เหล่าสหายหญิงเปิดกล่องยาที่ทำจากกล่องกระสุน เพื่อนำยาออกมาทา นำผ้ามาพันแผลให้ผู้ได้รับบาดเจ็บ สหายเพชรหันไปถามพนักงานพิทักษ์ป่า พวกคุณมาจากไหน มาฝึกอะไร อย่าพากันมาเข้าป่าอีก ถ้าใครเข้าไปจะโดนสั่งสอนอีก ไปเปลี่ยนอาชีพเสียใหม่ รู้ตัวไหมว่า ทุกวันนี้พวกคุณรักษาป่าเอาไว้ให้ใคร เอาไว้ให้นายทุนไง พวกคุณได้แค่เศษเงินเท่านั้น นายทุนกอบโกยไปมาก ถ้าหากพวกเราปฏิวัติสำเร็จเมื่อไหร่ ก็จะไม่มีความเหลื่อมล้ำในสังคมไทยอีกต่อไป